ท่อนฮุคการเมืองโดยแจ็ค ลัสเซล เป่าประกาศบอกสังคมว่าเป็นพรรคการเมืองที่มาจากคนรุ่นใหม่ ยกตนข่มท่านว่าเป็นคนดี แต่เพียงไม่กี่เดือนที่ได้เข้ามาเป็น สสกินเงินเดือนจากภาษีของประชาชน ก็ทำเรื่องน่ารังเกียจและสร้างความเสื่อมต่ำให้กับคนอาชีพนักการเมืองไม่ใช่น้อย หนึ่ง ประเดิมด้วย สสเมาแล้วขับ แรกเลยไม่ยอมเป่าแต่สุดท้ายก็ยอมลาออก สอง อดีต สสเขตสามระยอง มีพฤติกรรมฉาวโฉ่เคยติดคุกคดีวิ่งราวทรัพย์ขาดคุณสมบัติเต็มๆ แต่พรรคกลับปล่อยผ่านคุณสมบัติเช่นนี้ ให้เข้ามากินเงินเดือนจากภาษีประชาชน ที่สุดก็ต้องลาออก สาม อดีตผู้สมัคร สสชัยภูมิข่มขืนคุกคามทางเพศ สี่ สสพิษณุโลกไม่ยอมลาออกจากการเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎร การออกจากพรรคเดิมเพื่อไปเข้าสังกัดกับพรรคใหม่ เป็นแผนแค่ไม่อยากเสียเก้าอี้รองประธานสภา เป็นปาหี่ที่สังคมดูออกว่าไร้ความจริงใจและไร้สามัญสำนึก ห้า สสปราจีนบุรี คุกคามทางเพศผู้ช่วยหาเสียง ถูกโหวตให้ขับออกจากพรรคและตามมาติดๆในเวลาทับๆกันก็คือ สสกรุงเทพมหานครล่วงละเมิดคุกคามทางเพศ แต่ไม่กล้าพูดยอมรับผิดด้วยความจริงใจ ซ้ำยังเปิดเผยเหยื่อให้สังคมรับรู้ ที่สุดก็ถูกพรรคขับออก หก ยี่สิบสอง สสในพรรคโหวตสนับสนุน สสที่คุกคามทางเพศ ไม่ต้องถูกขับออก แต่หัวหน้าพรรคยืนยันปกปิดชื่อ สสยี่สิบสอง คนดังกล่าว ไม่ให้สังคมรับรู้ เป็นการแสดงความย้อนแย้งกับสิ่งที่ตนเองเคยประกาศไว้ว่าพรรคการเมืองควรมีความจริงใจ กล้าหาญในการเปิดเผยข้อเท็จจริงให้ประชาชนรับรู้ เจ็ด สสกรุงเทพมหานครใช้ความรุนแรงเข้าข่ายผิดวินัยร้ายแรง แต่โดนแค่คาดโทษเอาไว้ แปด สสบางคนจากจังหวัดเชียงใหม่ถูกร้องเรียนว่าปลอมลายมือชื่อผู้ช่วยหาเสียง เบิกเงินค่าใช้จ่ายจากกกต.แล้วเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง ฝ่ายที่กล่าวหามีหลักฐาน เก้า ผู้ช่วย สสบัญชีรายชื่อ ถูกร้องเรียนว่าเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ประกอบการบ่อขยะจังหวัดปราจีนบุรี สามจุดห้า ล้านบาท อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง สิบ ผู้ช่วย สสจังหวัดจันทบุรี บังคับให้ผอ.โรงเรียนจังหวัดจันทบุรีออกใบอนุโมทนาการบริจาคเงิน แต่ไม่มีการบริจาคจริง อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง ความฉาวโฉ่ที่เกิดขึ้นติดติดกันยาวเป็นหางว่าว ได้ทำลายสถิติในเรื่องความเน่าเหม็น ชนะทุกพรรคการเมืองในโลกไปแล้วอย่างไม่ต้องสงสัย ยังไม่นับพฤติกรรมเก่าๆ ที่อยู่เบื้องหลังการล้างสมองเด็ก ให้แสดงออกในเรื่องของการกัดเซาะสถาบันกษัตริย์ อันเป็นที่รักของคนไทย จนเด็กๆโดนคดี หนึ่งหนึ่งสอง นับไม่ถ้วนแต่ก็ยังมีคนอีกไม่น้อยที่ยังหลงเชียร์หลงสนับสนุนชนิดไม่ลืมหูลืมตา น่าประหลาดใจแท้คนไทยโดยแจ็ค ลัสเซล